สวัสดีครับ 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 สวัสดีทุกท่านนะครับ มาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ เป็กจาก Pexcil Art Studio ครับ ยังไงก่อนอื่นเลยนะครับ ท่านที่กำลังดูคลิปอยู่ตอนนี้นะครับ ถ้ายังไม่กด Subscribe ช่องผมนะครับ ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับ เพราะว่าคุณจะได้ไม่พลาดนะครับ คลิปดีๆเกี่ยวกับการวาดรูปนะครับ ถ้าดูคลิปผมไปเรื่อยๆนะครับ รับรองว่าคุณจะวาดรูปเก่งขึ้นอย่างแน่นอนครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็น part ที่2นะครับเกี่ยวกับ Artist List ของผมนะฮะที่ผมไปตาม Follow ใน IG นะครับผมเป็นคนที่ 6 ถึงคนที่ 10 นะครับ ถ้าใครนะครับยังไม่ดู part ที่ 1 นะครับ ย้อนกลับไปดูได้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับสำหรับท่านที่ 6 นะครับผมท่านนี้นะครับผมขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่า เป็นคนที่เก่งอีกคนนึงนะครับ ผมว่ายังไงนะครับ คุณต้องเคยเห็นงานเขาแน่นอนเลยนะครับ คุณลอร่านะครับ H. Rubin นะฮะเป็น artist ของประเทศ ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับผมอย่างที่ผมบอกนะ ผมว่ายังไงคุณต้องเคยตามงานเธออย่างแน่นอนเธอเนาะเป็นคุณผู้หญิงแน่นอนนะฮะงานสไตล์เขานะครับจะเป็น งานสไตล์ที่หน้าตาใบหน้านะครับจะ paint แบบ realistic นะฮะแล้วก็จะ ถมดำในส่วนของตัว body นะครับแล้วก็ผม เหมือนเน้นนะครับในช่วงของใบหน้า เขาจะมีทั้งเป็นรูปนะครับแล้วก็เป็นคลิปที่สอนตั้งแต่การสเก็ตนะครับแล้วก็ลงสีเลยนะครับผม เห็นไหมครับว่าจังหวะหน้าจังหวะสีของเขานี่สวยมากเลยนะครับนี่เน้นไปที่ดวงตาอีกแล้วนะครับเห็นไหมถ้าตาสวยอ่ะ งานทั้งงานนะครับมันก็จะดูสวยยังไงก็ต้องสวย แบบเป็นทุนเดิมอยู่แล้วสัก 50-60% อยู่แล้วนะครับ ทีนี้ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากเขานะครับคือนอกจากความเหมือนและความ realistic แล้วนะครับ ความสวยอะไรพวกนี้นะครับมันคือ skill นะฮะแต่สิ่งที่เขามีมากกว่าคนอื่นนะครับคือเรื่องของเนื้อหา เห็นไหมครับว่าหลายๆรูปนะครับเขาตีความของเขานะครับ ให้มีเนื้อหานะครับมีเรื่องราวให้เราไปคิดต่อนะครับว่าภาพเขาต้องการจะสื่ออะไรบางทีแล้วถ้าเราวาดให้เหมือนนะครับมันก็เหมือนถูกไหมแล้วมันจบคนนี้เก่งดีนะคนนี้วาดเหมือนนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่เรื่องราวให้กับงานของเราเพิ่มเติมขึ้นไปอีกงานเราจะลึกมากขึ้นนะครับเห็นไหมครับว่าถ้าเราวาดรูปน้องเด็กผู้หญิงคนนี้เฉยๆก็โอเคนะสวยดีตบมือแต่ว่าถ้าใส่มีเขามีนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะตีความได้มากขึ้นมีเรื่องราวมากขึ้นนะฮะ เหมือนคุยกับคนดูได้มากขึ้นนอกจากแค่วาดรูปสวยและโชว์ skill แล้วนะครับ ผมว่าสำหรับคุณลอร่านะครับท่านนี้นะฮะก็เป็นลักษณะแบบนั้นนะครับผมก็ตามงานเธอมานะครับ นานแล้วนะครับผมเธอใช้ Procreate ในการวาดรูปด้วยนะครับ ทำให้เรารู้สึกได้ว่าเฮ้ยเราก็มีแอปเหมือนเขาเรามี Apple Pencil เหมือนเขาเอ๊ะ แล้วเราสามารถที่จะวาดให้ใกล้เคียงกับเขาได้ไหมนะครับผม ถึงเราจะไม่ถึงเขานะครับแต่ว่าเราใกล้เขาได้มากขนาดไหน มันก็เป็นเรื่องที่เราจะต้องฝึกฝนนะครับผม ยอดติดตามของคุณลอร่านะครับอยู่ที่ 640,000 3 กว่าๆนะครับผมใครยังไม่ได้ตามนะครับหรืออยากเข้าไปตามงานของเธอนะครับก็เข้ามาที่ IG ของเธอได้นะครับสำหรับท่านต่อมานะครับเราขอฉีกนะครับไปที่แนว comic บ้างคืออย่างนี้ครับ คือเวลาผมตามศิลปินนะบางทีมันเป็นช่วงเวลาของเราที่เรากำลังอยากจะศึกษาอะไรนะครับอยากจะศึกษาเกี่ยวกับอาการลงน้ำหนักหน้านะครับเราก็ตามงานท่านนั้นอยากจะศึกษาเรื่องลายเส้นก็ตามงานท่านนี้นะครับบางทีแล้วใน list ศิลปินของเราอ่ะไม่ได้แบบมีได้แค่ด้านเดียวนะครับเราอาจจะมีหลายด้าน อย่างท่านนี้นะครับผมก็ตามนะครับเพราะผมต้องการเรียนรู้เรื่องของเกี่ยวกับ Anatomy นะครับเรื่องของกล้ามเนื้อเรื่องของจังหวะแสงเงาที่มันเป็น comic ผมก็ตามนะครับชื่อคุณนะครับแอนดี้นะฮะเป็นศิลปินประเทศ ไม่รู้เหมือนกันนะครับใครรู้ก็บอกผมด้วยนะครับผมมาดูงานเขากัน คุณแอนดี้นะครับก็จะเป็นแนว comic คือพื้นฐานของคนที่วาด comic สิ่งที่ โดดเด่นเลยของเขาคือเรื่องของ Anatomy เรื่องของกล้ามเนื้อเพราะว่าเขาจะต้องวาดอย่างนั้นนะซ้ำๆกันวาดอย่างเช่นวาด1คนอย่างเงี้ย1 character อย่างเงี้ยต้องวาดทั้งเดินทั้งนั่งทั้งนอนทั้งวิ่งทั้งต่อยทั้งอะไรอย่างเงี้ยในหลายๆมุมมองแปลว่าเขาจะต้องฝึกฝนในเรื่องของการวาด Anatomy คนอย่างเข้มข้นเลยฮะ มันทำให้ผลลัพธ์ที่มันออกมาคือคนที่เป็น ผู้เชี่ยวชาญเป็นศิลปินทางด้าน comic เนี้ยเขาจะมีในเรื่องของ Anatomy อย่างแน่นเลยนะฮะ มาดูงานเขาและยิ่งถ้าเป็น comic เมกันเงี้ยเรื่องของแสงและเงาที่มันเป็น contrast จัดๆขาวดำเนี่ยจะแม่นมากจะสวยมากนะครับ ดูอย่างนี้ และสิ่งที่ผมได้เรียนรู้อีกนะครับก็คือว่า เรื่องของการจัดองค์ประกอบพอมันเป็น comic แล้วอ่ะมันไม่ใช่แค่วาดคน portrait นะครับมันต้องมีเรื่องราวต้องมีพระเอกมีตัวร้ายมีอาวุธมีฉากมี situation มีเหตุการณ์ มันทำให้มันจะต้องใช้การจัดองค์ประกอบนะครับในการทำงานซึ่งบางทีแล้วเวลาเราวาดอย่างผมวาด portrait เงี้ยผมไม่ได้วาดเรื่องราวอะไรมากมายเป็นแค่คนครึ่งตัวนะครับแต่ถ้าเราอยากจะวาดที่มันมีองค์ประกอบล่ะมีเรื่องราวมากขึ้นล่ะอันเนี้ย มันอาจจะยาก เราก็มาศึกษาเพิ่มเติมครับมานั่งวิเคราะห์งานว่าเฮ้ยศิลปินที่เขาวาดแบบอะไรอย่างเงี้ย comic เงี้ยเขาจัดองค์ประกอบยังไง วางเรื่องราวได้ยังไงทำให้เนี่ยภาพเดียวมันบอกได้เลยว่า คนนี้รู้สึกยังไงคนนี้รู้สึกยังไงแล้วกำลังกระทำอะไรต่อกัน นี่คือสิ่งที่ผมได้เรียนรู้นะครับ สำหรับศิลปินท่านนี้นะครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าในหนึ่งรูปเขาใช้เทคนิคเยอะมากนะครับเขาใช้ Pigma นะครับใช้การตัดเส้นแต่ว่าเส้นของเขามีทั้งเส้นตะแคงเส้นทะแยงใช่ไหมฮะเส้นสานเส้นขาดอะไรพวกนี้ประกอบกันเห็นไหมฮะ เป็นรูปรูปหนึ่ง เราก็ค่อยๆดูนะครับแล้วก็ศึกษาเทคนิคเขาไป โอเคครับใครอยากตามงานนะครับของคุณแอนดี้นะครับผมตอนนี้ยอด Follow อยู่ที่ 200,000 กว่าๆนะครับก็มาตามงานได้นะครับผมทางด้าน comic นะฮะ ศิลปินท่านต่อมานะครับที่อยู่ใน Artist List ของผมนะครับศิลปินท่านนี้ผมจะบอกว่าผมตามตั้งแต่สมัยผมฝึกวาดรูปแรกๆเหมือนกันนะครับณตอนนั้นผมก็ยังลงสีไม่ค่อยเก่ง ผมก็เลยชอบนะครับที่จะเสพศิลปินที่เกี่ยวกับลายเส้น ทีนี้ศิลปินท่านนี้จะมีเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึงเหมือนเรา up level อะฮะพอลายเส้นแล้วเอ๊ะลงสีล่ะเรายังลงสีไม่เป็นน่ะเราก็มาดูศิลปินที่เขาลงสีแบบเบาๆก่อน คลุมๆไปก่อน ซึ่งศิลปินท่านนี้นะครับคุณ รอเรนนะฮะรอเรนมาร์คเอ็กด้วยนะฮะ ก็น่าจะเป็นคุณผู้หญิงนะครับผม เขาจะเป็นศิลปินที่เป็นลายเส้นนะครับแล้วก็ลงสีแบบเหมือนสไตล์สีน้ำอย่างนี้นะครับซึ่งสวยมากนะครับ ให้ดูงานของเธอนะครับ นี่ เธอเป็นงานวาดมือนะครับ ใช้ปากกา Pigma เหมือนกันและลงสีด้วยมือเหมือนกันนะครับ เป็นสีน้ำนะครับ ซึ่งแบบ สวยมากๆเลยนะฮะ แต่ทีนี้สิ่งที่มากไปกว่านั้นนะครับภายใต้สไตล์อันสวยงามและอ่อนหวานเป็น illustrate นะครับ เนื้อหาของเธอรุนแรงนะครับไม่ว่าจะเป็น เนื้อฉีกเห็นกระดูกเห็นโครง มีงูมีอะไรอันนี้เธอนะฮะสวยสดงดงามนะครับ เหมือนเรามองผ่านๆเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเอ้ยงานของเธอแบบสวยหวานนะครับแต่จริงๆแล้วงานของเธอซ่อนไปด้วย สิ่งที่มันน่ากลัวนะครับผมเห็นไหมฮะจริงๆแล้วถ้าเรามองไปดีๆอย่างเงี้ยเจ้ากวางนะครับเห็นเป็นโครงกระดูกเห็นเป็นเนื้อมีงูนะครับทะลุอยู่ในตัวอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ เราก็ต้องมาตีความว่าเธอต้องการสื่อถึงอะไรนะครับในงานชิ้นนั้นๆของเธอนะครับ แต่ภาพโดยรวมนะครับสวยมากๆเลยนะครับแบบสามารถเอาไปลงในผลิตภัณฑ์ต่างๆได้เลยหรือแบบปริ้นออกมาเป็นแบบ ภาพติดฝาผนังก็สวยนะครับอย่างเงี้ย โอเคครับก็ลองไปตามดูนะครับสำหรับคุณลอเรนนะครับตอนนี้ยอด Follow ของเธอนะครับ 500,000 กว่าแล้วนะครับผมก็มาตามกันได้นะครับ ศิลปินท่านต่อมานะครับเป็นศิลปินชาว Korea นะฮะ Korea ฮะคุณ อีวานนะฮะอีวานเอสอะไรอีวานสักอย่างหนึ่งนะฮะถ้าใครรู้จักเขาก็แจ้งชื่อมาได้นะครับผม ก็ดูจากตัวหนังสือน่าเป็นศิลปินชาวเกาหลีนะครับโอเคครับศิลปินท่านนี้เป็นศิลปินแนว drawing นะครับถ้าใครเป็นสายที่แบบชอบงาน drawing อ่ะงานแบบ ลงน้ำหนักขาวดำอย่างเงี้ยนะครับตามได้เลยนะฮะ มาดูงานของเขานะครับ งานของเขาคือแบบ มันแบบ จังหวะมันได้เลยอะฮะเนี่ย นี่เขาทำเป็นอนิเมะแบบผมปลิวด้วยนะฮะ นี่แค่แบบบางทีแค่นี้ฮะแค่แบบเห็นไหมฮะเป็น drawing ดินสอด้ามเดียวเลยไม่ต้องอุปกรณ์อะไรเลยนะครับเนี่ย เอาอยู่เลยนะครับผมแบบโอ้โหสวยมากเลยนะครับ เนี่ยน้อง IU ใช่ไหม ดูซะก่อนดูผมก่อน นี่ครับคุณ เชสวิกบอตแนนใช่ไหม ท่านแบล็คแพนเทอร์ที่เสียไปนะครับ นี่ก็จากลาลาแลนนะครับ เห็นไหมครับ คือแบบ ไม่ต้องอะไรมากมายนะครับแค่นี้สวยแล้วนะครับเพราะว่าเขารู้จักเรื่องแสงเงานะครับรู้จักจังหวะของแสงนะครับนี่ลีออนเนี่ยสวย น้องนาตาลีพอร์ตแมนใช่ไหมฮะ นี่ น้องนางเอกอีแตวอนนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับนี่ก็ไปตามงานเขาได้นะครับศิลปินเกาหลีท่านนี้นะครับเกี่ยวกับด้าน drawing นะครับผมก็มาศึกษาดูเรื่องของจังหวะแสงเงาแล้วก็เรื่องของ skill ในการ drawing ของเขานะฮะตอนนี้ยอด follow นะครับอยู่ที่ 40,000 กว่านะครับใครสนใจด้านนี้นะครับมาตามงานเขาได้เลยครับศิลปินท่านสุดท้ายนะครับใน list ของผมนะครับ คือคุณมาคอสนะครับ เป็นศิลปินชาวบราซิเลียนนะฮะ เป็นคนบราซิลนะฮะ ซึ่งเป็นศิลปินที่วาดสีน้ำนะครับวาดมือนะฮะ คือแบบ เป็นอะไรที่สวยมากอะครับ ดูภาพ นี่คือสีน้ำนะ วาดมือนะครับ ไม่ได้วาดในคอมเลยนะฮะ มาดูงานของเขากันนะครับ คุณมาคอสนะฮะ เขาจะชอบวาดคนแก่ครับ คือแค่ผมวาดใช้ iPad อะก็ยากแล้วนะครับ แต่เขาใช้สีน้ำนะครับ เรายังลบได้ใช่ไหม ถ้าวาดแบบว่าเป็นสีน้ำจริงๆมันลบมันแก้ยากนะครับ เนี่ย แล้วเขาจะวาดอะไรที่แบบ ใสๆ เป็นน้ำ บางทีการดูสีน้ำอะไรพวกนี้ดูแล้วมันก็สบายใจนะครับ บางทีแล้วอ่ะเราการดูงานศิลปะบางทีแล้วก็ดูเพื่อผ่อนคลายนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องดูแบบไปศึกษาอะไรจริงจังก็ได้นะครับ ศิลปะมันก็ทำให้เรารู้สึกสบายใจขึ้นนะครับ ดูของสวยๆงามๆนะฮะ โดยเฉพาะงานที่เป็นสีน้ำอ่ะ ดูแล้วมันจะเพลินๆนะครับ เนี่ยฮะ สีน้ำนะครับเนี่ย ผมชอบนะครับ ชอบดูสีน้ำนะ ชอบศิลปินสีน้ำ ผมว่ามันยากนะครับ เป็นศาสตร์ที่ยากเหมือนกันนะฮะ จังหวะที่จะต้องเว้น จังหวะที่จะต้องปล่อย จังหวะไหนที่จะต้องแบบสีให้มันซึมกระจายไป จังหวะไหนสีจะต้องหยุด มันเป็นงานที่ น่าสนใจมากนะครับ คุณมาคอสก็ทำได้ดีมากๆเลยนะครับ ผมไปเห็นงานเขาจากที่เขาเพ้นท์แบบเป็นรอยย่นอย่างเงี้ยฮะ สวยมากๆเลยนะครับผมก็ตาม follow ดูนะครับ คุณมาคอสนะครับ ตอนนี้ยอด follow ของเขาอยู่ที่ 270,000 นะครับผม โอเคครับ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Artist List ของผมนะครับ ของเป็กนะครับ 10 ท่านนะฮะ จริงๆมีมากกว่านี้นะฮะ แต่ว่าเลือกมาเด็ดๆแล้วกันนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวคลิปจะยาวเกินไปนะครับ สิ่งที่ผมได้นะครับ จากการที่ผมมานั่งทำตรงนี้คือผมได้ย้อนนะครับ ผมได้ย้อนกลับไปว่าเมื่อผมได้ตามงานศิลปินท่านนี้ ณ วันนั้นน่ะ ผมอยู่ตรงไหน สเต็ปของผมอยู่ตรงไหน แล้วณวันนี้ผมพัฒนาขึ้นไปจากเดิมหรือว่าอยู่กับที่ ขนาดไหนนะครับผม และอีกสิ่งหนึ่งนะครับที่ผมจะแนะนำทุกคนนะครับ เวลาเราเข้ามาดูงานศิลปินแต่ละคนนะครับ อันนี้คือส่วนตัวนะครับ ผมมักจะย้อนกลับไป ย้อนกลับไป ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับ มันจะเห็นถึงพัฒนาการของศิลปินท่านนั้นๆนะครับ ว่ากว่าเขาจะมาถึงจุดเนี้ย จุดที่อยู่สูงสุดตรงเนี้ยของเขานะฮะ เขาก็เคย เก่งน้อยกว่านั้น เขาก็เคยฝีมือไม่ได้เท่าณวันนี้ แต่สิ่งที่มันบอกกับเราได้คือเขาพัฒนา เขาวาดไปเรื่อยๆ เขาฝึกฝนไปเรื่อยๆ ลองย้อนกลับไปดูครับ ลองไปสืบดู อย่างเงี้ย ผมก็จะดูไปเรื่อยๆ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับว่าคุณมาคอส มันจะมีวันที่อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ว่าเนี่ย เมื่อ3ปีที่แล้วอ่ะ 3 ปีเองอ่ะ เขาวาดได้ประมาณนี้ ก็ยังไม่ได้มีดีเทลและรายละเอียดมากมายนะ เห็นไหมครับ แต่ณวันนี้ผ่านไป3ปีเขาวาด วาด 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 จนเขาพัฒนามาถึงตรงนี้ มันทำให้เราคิดว่าณวันนี้เราอยู่ตรงจุดไหน และถ้าเราทำอย่างต่อเนื่องฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปถึงจุดที่เราฝันไว้หรือหวังไว้ก็ได้ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับทุกคนนะครับผม โอเคครับ อันนี้คือ 10 นะครับ Artist List ของผม แล้ว 10 Artist List ของคุณคือใคร คอมเมนต์มาด้านล่างนะครับผม เดี๋ยวผมเข้าไปดูแล้วก็จะตามไป Follow ด้วยนะครับ ถือว่าแชร์กันนะครับผม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับ กด Subscribe และกดติดตาม Channel ของผมไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย ครับ เหมือนเรามองผ่านๆเงี้ย เราจะรู้สึกว่า เอ้ย งานของเธอแบบสวยหวานนะครับ แต่จริงๆแล้วงานของเธอซ่อนไปด้วย สิ่งที่มันน่ากลัวนะครับผม เห็นไหมฮะ จริงๆแล้วถ้าเรามองไปดีๆอย่างเงี้ย เจ้ากวางนะครับ เห็นเป็นโครงกระดูก เห็นเป็นเนื้อมีงูนะครับ ทะลุอยู่ในตัวอะไรอย่างนี้เลยนะฮะ